มีงานเครื่องเสียงเนาะ แล้วก็มีเวทีไกลๆ
มีงานเครื่องเสียง แล้วก็มีลานเบียร์
เวทีไกลๆ
แล้วก็มีเวทีไกลๆเป็นอะไรเอ่ย
ของอะไรคะระเบียบวาทะศิลป์นะวันนี้ที่เขาใหญ่
อ๋อมีระเบียบ อืม ร้านค้าเพียบ ร้านค้าเพียบเลย
งานฟรีนะคะงานฟรี
งานฟรีด้วย
งานฟรี
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงกันสักแป๊บก่อนเขามีอะไรเสียงดังจัง
ใช่ ใช่เขาบอกเดี๋ยวประมาณหกโมงมีโคโยตี้
โอ้ไม่ได้ นี่ก็เป็นสถานที่จัดงานนะครับวันนี้ สถานที่จัดงานนะครับ เขาใหญ่นะครับตรงนี้เขาใหญ่ แต่เหมือนทำไมเหมือนจะมีฝนนะ แต่อย่าตกเลย
มาทีไร ตลอดเลย
นี่นะครับ ขายของกันเต็มเลย
จะไปซื้อ
<laughs> นี่มีเต็นท์มาด้วย
แม่ค้ากางเต็นท์กันหลายร้านเลยค่ะ
มีเต็นท์มาด้วย มารอดูหมอลำ เล่นกันถึงกี่ทุ่มแล้วเนี่ย เอาสว่างเหรอป๊าดเขาเล่น
ยันว่างนะ
เขาเล่นเขาเล่น
พอแจ้งพอแจ้ง
เขาเล่นกันเราว่าง นี่เรามานี่แล้วระเบียบวาทศิลป์ นี่นะครับเวทีระเบียบวาทศิลป์ เราเดินไปดูสักหน่อย
เดินมาดูเวทีไม่เคยมาดูระเบียบเลย
อืมของพ่อของพ่อเอ๊ะใช่ไหม
ครั้งแรก ใช่ของพ่อเอะครั้งแรกแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกวงเลยเนาะ
นี่เขามีไลฟ์สดด้วย
อ่า
หนึ่งร้อยบาท
ใช่ ไลฟ์สด ไลฟ์สดกลุ่มปิดของระเบียบนะคะร้อยหนึ่งแต่ถ้าใครอยู่ไกลก็มาเลย
ไลฟ์ อืม
มาดูหน้าเวทีเลยฟรีด้วย
นี่กำลังขึ้นไอ้นี่กันเลย
ขึ้นเวที
เราไปดูใกล้ๆเลย สวยไม่สวยเราไม่รู้แต่เรามาดูใกล้ๆเลยเวที อันนี้เขาจองเสือกันแล้ว นี่ครับ
เวทีปานีต
เวทีระเบียบวาทศิลป์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้
เป็นรูปพญานาค
เป็นรูปพญานาคใช่ไหม
เนื่องจากมาจากจังหวัดอะไร ระเบียบนี้เข้ามาจากจังหวัดอะไรอ่ะ
<laughs> เอ้ไม่แน่ใจ
หนองคายหรือเปล่าเป็นรูปพญานาค
ขอนแก่นหรือเปล่าไม่ไม่รู้ โอเค นี่เป็นไงครับเวทีของสาวน้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่สาวน้อย
อ้าวอันนี้เป็นไง
ระเบียบค่ะระเบียบ
เวทีระเบียบโอ้ยพูดผิด
ว่ายตายแล้ว
ตายแล้วเรา เอฟ ซี เขา คอมเมนต์เราแน่เลย
ระเบียบวาทศิลป์นะ
เวทีระเบียบวาทศิลป์นะครับปีนี้
เออ สวยงามนะ
สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหวันนี้
จอมอนิเตอร์ใหญ่
อากาศดีดีแต่ทำไมฝนอย่างนี้ทำไมฟ้าเป็นอย่างนี้
จอมอนิเตอร์ใหญ่
เออจอมอนิเตอร์ใหญ่ นักคอรี่วิลล่าเขาใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นก็เปิดเพลงกันน่าดูเลย
โอ้โอ้อย่างเดียว
มันเพี้ยนแล้วเนี่ย แต่เอ๊ะพยายามมอง เรียนหนึ่งเจตีครับผมกับรับเหมาก่อสร้างเลยครับผมทั่วประเทศไทย แม้มันจะไม่ เออ
วันนี้มาดูระเบียบวาทศิลป์นะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ มาให้กำลังใจระเบียบวาทศิลป์ที่เขา
เสียงเพลงนี้เศร้าส่งถึงสาวชาวเมืองเรนู จากไกลเจ้าไกลสุดกลูคิดถึงสาวเรนูนครพนม คิดถึงพระพื้นบ้านป่าอยากเห็นหน้า ก็เหงาว่าโอจมคิดฮอดอ้ายคิดฮอดเอวกลม คิดฮอดอ้ายคิดฮอดเอวกลม จึงร้องเพลงฝากลม มาหาแจ่มจันทร์ ลืมละบอเนื้ออ่อนคลาวแห่งกะลองตอนบุญธาตุใหญ่สองเราเคยร่วมกราบไหว้ ทั้งน้องและอายจะไม่แปรผัน เราห่างไกลกันแสนไกลกลัวสายใย จะขาดสะบั้นจึงเขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ จึงเขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ ให้น้องคิดถึงวัน นั้นบ้านคน ดี หน้าแรงยางเดือนเมษาหอมดอกมันปลามาห่วยห่วยสงกรานต์เคยเล่นน้ำห้วยเด็ดดอกไม้ช่วยสอดแซมเกสี เจ้าอ่อนอ้อเสาะทางหู ผู้สาวเรนูคนนั้นหักพี่ จึงจากเจ้านี้ กับเร นู ลมเอ๋ยลมช่วยโลมพัดไปบอกข่าวบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บ่าว คิดถึงสาวน้ำตาไหลปลู ค่อยๆกระซิบข้างนาคิดถึงเขาบ้างเถิดแม่สาวเรนู เราละต่างคนต่างอยู่ เราละต่างคนต่างอยู่ไกลสุดกลู ก็จะมาหา นา ลมเอ๋ยลมช่วยโคลมพัดไปบอกข่าวบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บ่าวคิดถึงสาวน้ำตาไหลปลู ค่อยๆกระซิบข้างนาคิดถึงเขามากเกิดแม่สาวเรนู เราละต่างคนต่างอยู่ เราละต่างคนต่างอยู่ไกลสุดกลู ก็จะมาหา
คนเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มเยอะแล้ว วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์เล่นที่เขาใหญ่นะครับ งานฟรีนะครับ วันนี้ไม่เก็บตังค์งานฟรี
คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ คนเริ่มเข้ามา คนเริ่ม มานั่งดูกันเยอะแล้วครับ แสดงประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ
ตอนนี้คนกำลังเข้ามาเยอะอยู่นะครับ